นี้เป็น มาสาธิตการใช้งานเครื่องเคลือบนะครับ ขนาด A4 นะครับ เป็นรุ่น LM 230บวกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะตัวนี้จะมีเป็นปลั๊กแถมให้นะครับ จะเป็นปลั๊กจีนมาแล้วจะมีปลั๊กนี้แถมให้ ส่วนตัวเครื่องการใช้งานก็ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมอุณหภูมิแบบหมุน แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมการเดินดูดกระดาษแล้วก็ถอยกระดาษนะครับ ก็สามารถดูดถอยได้ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ LCD นะครับ ก็จะมีปุ่มแสดงสถานะเป็นเปิดนะครับ สีเขียวนี่หมายถึงว่า กระดาษพร้อม ทำงาน สามารถสอดกระดาษทำงานได้เลย แต่ถ้าเกิดตัวนี้ ไม่แสดงนะครับ มันจะแสดงเป็นเครื่องหมายอุ่น อุ่นก็คือหมายถึงว่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะ ก็คือถ้าเราเร่งอุณหภูมิสูงขึ้นไปอย่างเงี้ยเนี่ย นะครับ มันจะแสดงเครื่องหมายอุ่น ถ้าเครื่องหมายอุ่นนี้ก็คือยังสอดกระดาษไม่ได้นะครับ ต้องรอให้มันเขียวก่อน เดี๋ยวผมจะลดอุณหภูมิลงมา ก็จะเขียวแล้วครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตารางนะครับ ไซส์ความหนาของ กระดาษ จะมีความหนาใช้ได้ตั้งแต่ 75 ถึง 250 นะครับ ก็จะต้องปรับอุณหภูมิ ตามตารางเลยนะครับ ตามตารางก็จะมีอุณหภูมิปรับได้ถึง 180 องศานะครับ เดี๋ยวต่อไปจะสาธิตการ เราก็จะใส่ กระดาษเป็นแบบนี้ได้เลยครับ
เครื่องก็จะดูดเข้าไปเอง
เครื่องก็จะดูดเข้าไปเองครับ เครื่องก็จะค่อยๆดูดรีดขึ้นมา ก็จะออกด้านหลัง ตัวนี้เป็นขนาด4ลูกกลิ้งนะครับ จะมีลูกกลิ้ง4ตัว body จะเป็นโลหะหมดเลยนะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นกระดาษแบบบางนะครับ มาลอง แล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องกระดาษติดนะครับ มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ก็คือต้องแกะ body ตัวนี้ แกะตัวนี้ แล้วก็แกะด้านหลัง จะมีน็อตออกครับ แกะออกมาได้เลย แล้วก็เอากระดาษออกมา แต่ต้องรอให้เครื่องเย็นก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับใช้งาน